อ่ากลับมาอีกแล้วนะครับ TRP Call Gaming นะครับผม วันนี้สั้นๆนะครับ เราจะมาสอนซื้อเคมอนะครับ แล้วก็ขี่เป็ดนั่นเอง หลายๆช่องอาจจะทำแล้วแต่ผมมาช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ การขี่เป็ดนะครับง่ายๆนะครับ ต้องเป็นอาชีพ Knight ก่อนนะครับ แล้วก็มี skill ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่สามารถเช่าได้นะ โอเค และที่สำคัญนะครับ ถ้ามีตัวนี้อย่างเดียวขี่ได้จริงครับ แต่ทำให้ เอ เอส พี ดี ลดนั่นเองครับ เอ เอส พี ดี ก็คือความเร็วในการโจมตี ดังนั้นเราก็ต้องอัพ skill ด้วยนะครับ อัพ skill เจ้าตัวนี้เลยครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีเมื่อขี่ปิโกปิโก้นะครับ ก็อัพให้เต็มห้าเลย เราจะได้ตีเร็วนะครับ ไม่งั้นเราจะตีช้ามากครับ แล้วก็คุยกับเจ้าตัวนี้เลยครับ ต้องเสีย สองพันห้าร้อย นะครับ ถึงได้บิโกปิโก้มา นี่ครับก็เช่าได้แล้ว เท่านี้ครับ ในส่วนของเคมอนะครับ เราก็มาซ้ายบนครับที่เดียวกับเปลี่ยน Knight เลยก็เข้า warp ไปเลยครับ เงื่อนไขก็มีหลักๆสองข้อนะครับ หนึ่งครับเป็นอาชีพ Knight ครับ สองครับ ต้องมีเงินแล้วก็ steel นะครับ เงิน เจ็ดหมื่นสี่พัน steel หนึ่งอันต่อการซื้อเคมอหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็คุยตัวนี้เลยครับ เกี่ยวกับเคมอหน่อยครับ เราต้องการซื้อเคมอครับ ซื้อไปเลยครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ เงินหายไป เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ steel ที่เราเตรียมไว้ก็หายครับ สำหรับคนที่จะซื้อสัตว์หลายอันก็ซื้อได้ครับ ก็มาคุย มาคุยตัวนี้เหมือนเดิมเลย ก็คุยทีละรอบทีละรอบทีละรอบ มันทำได้แค่ทีละรอบนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณเท่านี้แล้วกันครับ คลิปสั้นๆนะครับ นี่ได้เคมอมาแล้ว จะได้เปลี่ยนดาบทันทีครับ ผมใช้อันนี้จนว่าเจ็ดสิบเลยนะ <laughs> สุดๆไปละ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ